สวัสดีนะครับ <laughs> เฮ้ย พี่ขับได้ด้วยมันเป็นเครื่องอะไรนะพี่อันนี้
อะไรนะครับ
เครื่องยนต์ของอะไรครับ
ไอ้เครื่อง เอ ที วี เรานี่แหละครับ
อ๋อ เอ ที วี เฮ้ย
เอาไปรถแดง
<laughs> ผมนึกว่ามาจอดโชว์เฉยๆนะครับ มันขับได้นะท่านผู้ชม โอ้
ลองให้วนไหมครับ
พี่รถดิฟของพี่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
พี่พี่ขับโชว์ได้ไหม
อ่ะคันไหน
เนี่ยรถดิฟอ่ะ
ได้ได้ได้
เหรอโอ้พี่เอ๊ก็จะขับให้ดู นี่ <laughs> เออผมก็เห็นนะป๋าชาติเจริญทรัพย์นะที่ไปถ่ายที่ อ่ายางจับนางรองนะครับ
โอ้นี่ก็มีครั้งแรกในไทยอย่างเดียวครับ
โอ้โหสุดยอด เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะที่ว่าพี่ขับให้ดูนะครับ เอา ลองดูด้วยกันนะว่าแกพี่จะดิฟยังไงนะครับ เฮ้ย ลองดูนะท่านผู้ชม ดิฟเลย โอ้ย ดิฟมาแล้วดิฟมาแล้วดิฟมาแล้ว เฮ้ย ป้าไปแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้โห <laughs> พื้นที่มันอาอาจจะคับแคบนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วู้ โอ้ นี่ดิฟอ้อมรถเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้โห เอาอยู่ไหมเนี่ยเอาอยู่ไหมเนี่ย สุดยอดโอเค นี่โอ้จบสวยเลย จบแบบเท่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ขับยากไหมพี่
ก็ยากก็ว่ายากครับ
พอได้อยู่เนาะ
มันต้องมีทักษะอยู่
อ๋อต้องมีทักษะ
ถ้าไม่ทักษะมันจะหมุนติ้วจะจะ
อ๋อใช่ครับ
จะเป๋ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็บังคับการหักก่อนแล้วพี่ ใช่ใช่ต้องมีทักษะ
ต้องต้องชำนาญเนาะพี่เนาะ
การเลี้ยงเลี้ยงเห็นไหมครับถ้าถ้าเบิ้ลมันก็อยู่กับที่เลย
ครับ อ๋อ
ทำอะไร
<laughs>
ไม่น่าไปดิฟ
สุดยอด
แต่ก็ที่ว่าก็โมอะโม
เป็น
อ๋อทำมาแล้วครับ ใช่
อันนี้เครื่องบิ๊ก
ก็โมซึ่งร่องนู้นจะจับ
อ๋อแต่ว่าทำทำมาแล้ว
ไม่เท่อะคันนี้ ไม่งั้นมันจะไม่ <laughs> ไม่จิ๊บ
ครับผมโอ้ ขอบคุณครับพี่ <laughs> แหมสุดยอดได้เห็นแล้วนะ เอออันนี้ รถไถนะครับ ขับได้ไหมเอ่ย โอ้รถสไลด์ยาวมากนะสี่ประตู <laughs> พี่เอ สี่สี่ประตูทำรถสไลด์ก็ได้นะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำบ้าง
อะไรนะ
สี่ประตูทำรถสไลด์ก็ได้
เออสี่ประตูนี่หว่า
ฮะ
ไม่รับแค่ประตู
<laughs> โอ้
รวมพลรถสาย
รถรถสไลด์สี่ประตูก็มีนะครับ เจ้านั้นบอกว่าอะไรนะเอารถเก๋งมาทำรถสไลด์เหรอ
เออ
<laughs> เอ้ยสุดยอด เดี๋ยวดูพี่ก็เอาลงหน่อยนะ โอ้โห โอ้โหแต่ง ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาลงละ